สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าในตัวเอง มองเห็นกันหรือยัง <laughs> คุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ manifest มาก เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีคุณค่า มองไม่เห็นนะคะ คุณค่าในตัวเองที่เรามีเนี่ย เราก็ไม่มีวันที่จะ manifest ได้นะคะ เพราะว่าคุณค่าในตัวเราเนี่ย มันเป็นเพดานของการ manifest ความปรารถนาของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาอธิบายแล้วก็ dive deep เหมือนเดิมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดีนะคะ หลังจากแผ่นดินไหว จริงๆเราก็ไม่หวังหรอก เพราะเรารู้ว่าทุกคนสบายดี การหวังเนี่ยมันคือการไม่รู้หรือไม่แน่ใจนะคะ แต่ knowing มันคือคำว่ารู้ มันคือคำว่ารู้ มันไม่ใช่การหวัง เพราะการหวังคือการยังไม่รู้นั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับเรื่องที่เราจะมาพูดวันนี้ว่า คุณค่าในตัวเราเนี่ย รู้หรือยังไม่รู้ก็แค่นั้นเอง คนที่รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ เขาเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นตรงกับความคิดเห็นของคนอื่น หรือว่าโลกสามมิติบอก อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเนี่ย มีคนมาบอกว่าเธอสวยจัง โอเค เรารู้สึกว่าเรามีค่า พรุ่งนี้มีคนบอกว่าเราไม่สวย ปุ๊บ เราไม่มีค่าละ ได้เหรอ คำตอบคือไม่ได้นะคะทุกคน คือการที่เราทำตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันคือการที่เราเนี่ย เหมือนกับมีค่า ไม่มีค่า มีค่า ไม่มีค่า มีค่า ไม่มีค่า แบบ up and down up and down up and down แบบนี้มันไม่ได้ ทุกคนเข้าใจไหมว่ามันไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าโลกสามมิติเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้เป็น reference ในการมานั่งบอกว่ากูมีค่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลย หรือเราจะใช้สิ่งที่คนอื่นเนี่ย ปรินิบัติต่อเรานะคะ ว่าเรามีค่าหรือเปล่า ยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่ และที่สำคัญที่สุดคือไอความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งนะคะ trauma ของเราหรือว่าอ่ะกรรม ปมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า แล้วถ้าเราไปเชื่อมันจบ เราก็จะคิดว่าตัวเองไม่มีค่าเนาะ การที่เราคิดว่าตัวเองไม่มีค่าเนี่ย จะแสดงออกได้ทางไหนบ้าง หนึ่ง เราจะรู้สึก second guess ตัวเอง หรือถามย้ำรอบสองว่า เราจะต้องมีมารยาทกว่านี้ไหม เราจะต้อง พูดจาดีกว่านี้ไหม เราจะต้องทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกไหมนะคะ อันนี้คือการที่เราเขาเรียกว่ายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเท่าที่ควร เพราะการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย เราสามารถ operate ได้จาก true self หรือว่า authentic self นะคะ ตัวตนที่แท้จริงของเรา โดยที่เราไม่ต้องมาถามคนอื่นหรอกว่าทำสิ่งนี้มันดีหรือเปล่าทำสิ่งนี้มันโอเคไหม เราเป็นอย่างนี้โอเคไหม เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนอะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยโอเคหรือเปล่า ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราสงสัยว่าโอเคไหมเนี่ย แล้วเราต้องไปถามคนอื่นเนี่ย มันหมายความว่าไงคะ คนอื่นเขาก็จะ project มาจากตัวเรา เพราะเรารู้สึกกับตัวเองใช่ไหมว่า เราไม่รู้ว่าเราโอเคไหม คนอื่นเขาก็ไม่รู้ค่ะ ว่าโอเคไหมนึกออกปะนี่นะคะคือ self worth หรือว่าคุณค่าในตัวเองที่เราอยากจะมาคุยกับทุกคนวันนี้ว่า คนที่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ เขาไม่มานั่งถามคนอื่นว่า เป็นกูเนี่ยมันโอเคไหม หรือเป็นกูเนี่ยมันผิดไหม เราไม่จำเป็นต้องได้รับ validation จากใครหรือประทับตราว่า โอเค มึงเป็นอย่างนี้ได้ มึงเป็นอย่างนี้ ปัดตก มันไม่ใช่ทุกคน เราทุกคนนะคะ มีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่า you จะเป็นยังไงก็ตาม you ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปตามคนอื่น เพราะอะไร เพราะเราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเรา เราเกิดมาเพื่อ shine ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นดวงอาทิตย์ ทุกคนคือ the best version ของ you you เกิดมาเพื่อเป็น you you ไม่ได้เกิดมาเป็นเพื่อคนอื่น you ไม่ได้เกิดมาเป็นคนอื่น เพราะฉะนั้น you จะไปถามคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรคะ คนอื่นเขาก็เรื่องหนึ่ง เราก็เรื่องหนึ่ง คือคนละเรื่องกันแล้วมาถามกันได้ไหม ไม่ได้นะ แล้วก็เราเนี่ยไม่สามารถ manifest อะไรได้ เราย้ำไปหลายคลิป ถ้าเราไม่รู้จัก self worth หรือว่าความคุณค่าในตัวเอง คนที่รู้คุณค่าในตัวเองเนี่ย จะไม่ถามหรอกว่าเราเนี่ยสมควรได้รับหรือเปล่า ไอ้คำว่าสมควรได้รับนะคะ ทุกคนมัน deep กว่าการที่เรามานั่งบอกโอ๊ยฉันสมควร ใช่มึงพูดได้ แต่มึงคิดอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ไหม บางคนเนี่ยพูดได้ค่ะ พูดได้เราเข้าใจ บางคนบอก I'm ready ฉันพร้อมแล้ว พร้อมพร้อมมาก พร้อมมาก พร้อมมาก จะมีแฟน พร้อมมาก เข้ามาเลย แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูดนะคะทุกคน มันคือ frequency มันคือ energy ซึ่งเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ แต่อย่าทำให้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย มันมาทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เพราะการมีค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับโลกภายนอก ใครก็ตามนะคะ ที่บอกว่า เออ กูเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าตอนเด็กโดนบูลลี่มา ถ้าสบายใจจะพูดอย่างนั้นก็ดีค่ะ จะได้เป็นเหยื่อกับชีวิตตัวเองต่อไป แล้วก็มึงก็จะได้อยู่ที่เดิม แล้วก็ไม่ต้องอะไรก็จะได้จบตรงนั้นไงคะ เพราะว่าการที่เราบอกว่าเราเป็น identity นี้ เพราะว่า external โลกภายนอกทำกับกูแบบนี้ กูจะได้สบายใจว่าไม่ได้ผิดที่กูนะ ผิดที่คนที่บูลลี่ กูจะได้บ่นต่อไปว่า กูโดนบูลลี่มา กูเลยเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าสบายใจที่จะมองตัวเองแบบนั้น แล้วก็อยู่ที่เดิมตลอดไปก็ตามใจค่ะ แต่คนที่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ เขาจะไม่ได้ใช้โลกภายนอกเนี่ย เป็นตัวตัดสินว่าเขาจะเป็นยังไง เขามี true self ค่ะ เขามีตัวตนของเขาที่เขาเนี่ยรู้หรือว่า knowing นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา knowing อะไม่ว่าโลกภายนอกอะจะ proof หรือพยายามที่จะโชว์อะไรเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมาชนะกับ frequency ที่โลกภายในของเราสร้างขึ้นมาได้ ถูกไหม ถ้าเรารู้ตัวว่าเราสวย มีคนมาบอกว่ามึงไม่สวย เราต้องฟังไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้อะสมมติบางคนอาจจะกำลังสร้างธุรกิจนะคะ หรือกำลังเริ่มทำอะไรที่ตัวเองหวัง แล้วมีคนมาบอกว่า มึงทำไม่สำเร็จหรอก มึงกลับไปเป็นเหมือนเดิมเถอะทำไปทำไมเหนื่อยเปล่าๆทำไปทำไมมันไม่สำเร็จหรอก โอ๊ย คนเจ๊งเยอะแยะ ฟังไหม ไม่ฟัง เพราะอะไรคะ เพราะมันไม่ใช่เรา มันคือคนที่พูดอะค่ะ มันคือคนเรานะคะ พูดอะไรเนี่ย มาหมายถึงคนที่พูดเนาะ มันไม่ได้หมายถึงตัวคุณนะคะจำคำพูดเราไว้ดีๆนะ คนทุกคนนะคะ ตัดสินเราจากตัวเขา ไม่มีใครในโลกนี้อะรู้จักเราจริงๆ แม้แต่ตัวเราเอง อันนี้นะ จด จด ใครมีกระดาษเนี่ยรีบจดไว้เลยนะคะ คนอื่นเนี่ยรู้จักเราหรือตัดสินเราจาก based on สิ่งที่เขาคิดได้ แล้วสิ่งที่เขาคิดได้เนี่ย มันคือตัวเราหรือเปล่า เข้าใจนะ เออ วันนี้นะคะ เราก็อยากจะมาชวนทุกคนให้รู้คุณค่าของตัวเอง เพราะการที่เรารู้คุณค่าของตัวเองเนี่ย เราจะได้ manifest อะไรก็ได้ เพราะว่าทุกสิ่งที่เรา manifest ได้เนี่ย เราจะต้องมอบมันให้กับตัวเองก่อนใช่ไหมคะ การที่เรามอบมันให้กับตัวเองอะมอบเสร็จแล้วเราเป็นยังไงคะ เราจะมานั่งดูข้างนอกไหมว่าข้างนอกเขาว่าไงบ้าง ไม่ ถูกไหมเพราะเรามีแล้วไง เรามีแล้วเราไม่จำเป็นต้องถามว่า เฮ้ย เฮ้ยโลกข้างนอกเขาโอเคไหมอะที่เราเป็นอย่างเงี้ย ไม่เขาไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์นะคะ ฟังเราไม่มีสิทธิ์ เพราะว่า different vibration เนาะเขาไม่มีสิทธิ์ อย่างที่เราบอกว่าทุกคนตัดสินเราจาก การรับรู้ของตัวเขานะคะ หรือสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขารู้ แล้วถามว่ามีใครรู้จักเราเต็มร้อยไหม ไม่มี แม้แต่ตัวเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะจริงๆแล้วอะไอตัวเรามันไม่มีตัวตนด้วยซ้ำเพราะเรามีแค่ I am เรามีแค่ consciousness เรามีแค่การตระหนักรู้นะทุกคน เราไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า awareness นะคะ หรือว่าการรับรู้ของเรา เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเอา awareness เนี่ยไว้ขึ้นหิ้งสูงสุดว่าเรารู้ว่าเราคือใคร ไม่ว่าโลกภายนอกนะคะทุกคนจะตัดสินเราแค่ไหน สมมตินะ สมมติว่ามีคนมาถามเราว่าทำไมยังไม่มีลูกยังไม่มีสามียังไม่มีสักอย่างอะไรเงี้ย แบบ แล้วสมมตินะว่า ตัวคุณนะคะกำลัง manifest ครอบครัวที่อบอุ่นกำลัง manifest สามีที่ดีกำลัง manifest ลูก แบบอ่ะครอบครัว แล้วมีคนมาพูดอย่างนี้ปุ๊บอะ vibration เราอะค่ะ vibration เรามีแล้วเนาะ vibration เราอยู่ที่แบบ ไม่ได้อยู่ในที่ที่โลกสามมิติบอกอะ แล้วก็มนุษย์ป้าที่มาพูดก็ไม่รู้เรื่อง เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาพูดจากตัวเองเนาะ หรือไม่ก็เขาพูดจากสิ่งที่เรียกว่า illusion illusion ในโลกสามมิติที่โชว์ภาพโชว์เนี่ย ซึ่งถามว่าเราเป็นมันไหม ไม่ใช่ เราไม่ใช่นะคะ เราไม่ใช่ เพราะว่าโลกสามมิติอะไม่เคยพิสูจน์อะไรเลย เราไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้จากโลกสามมิติเลย เพราะโลกสามมิติคือ 0.0035% คือสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราใช้เซนส์ทั้งห้าสัมผัสได้ แต่ 99.9965 คือ สิ่งที่อยู่เหนือเซนส์ทั้งห้าเรา beyond five sense นะคะ beyond เหนือไป ซึ่งตัวเราอะเราเป็น pure awareness เรามีการตระหนักรู้ใช่ไหมคะ เราเป็นจิตวิญญาณนี่ เรามีการรับรู้ว่าเราไม่ใช่ ไอสิ่งที่ห้าเซนส์มันพูด เราคืออะไรเรารู้อยู่แก่ใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรารู้คุณค่าของตัวเองนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องรอให้คนอื่นมายอมรับเรา เราจะต้องรู้สึกสวยก่อนที่โลกจะบอกว่าเราสวย เราจะต้องรู้สึกเรารวยก่อนที่โลกจะบอกว่าเรารวย เราต้องรู้สึกว่าเราดีพอ ก่อนที่โลกจะบอกว่าเราดีพอ ไม่ใช่เราจะต้องมีรถหรูก่อน ทุกคนถึงจะบอกว่าเราดีพอ หรือเราจะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างว่าเราดีพอ เราไม่ต้องพิสูจน์ค่ะ ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์เนาะ เพราะว่า I am I am what I am นะคะ เราคือ identity ที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่โลกบอกว่าเราเป็น อย่างที่เราบอกทุกคนมองเราจากมุมมองที่เขารู้ มุมมองที่เขาเห็น และคิดดูว่าเขาอะรู้เรากี่เปอร์เซ็นต์ทุกคนลองมองไปรอบๆตัว คิดว่าคนภายนอกรู้จักเรามากขนาดไหนอะคะขนาดตัวเราเองเรายังไม่รู้จักตัวเองขนาดนั้นเลยใช่ไหม เหมือนกับ อ่ะทุกคนลองคิดอย่างนี้ สมมติว่าเราเนี่ยไม่เคยวาดรูปเลยใช่ไหมคะ วันหนึ่งเราไปวาดรูปเราวาดสวยมาก แล้วมีคนบอกว่า เฮ้ยวาดรูปสวยจัง เราเคยรู้ไหมว่าเราวาดรูปไม่สวย เราเคยรู้ไหมว่าเราวาดรูปสวย ไม่รู้ เพิ่งรู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราวาดสวยอยู่แล้ว ไม่ว่าคนอื่นจะพูดว่าสวยหรือไม่สวย คือสวย จบนะคะ คือมันอยู่ที่ within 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 เพราะว่าโลกภายนอกเนี่ย มันสะท้อนมาจากโลกภายใน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่โอเคกับตัวเอง เรายังไม่โอเค เรายังไม่รู้ว่าเราคือใคร เรายังไม่รู้ว่าเราคือแบบตัวตนไหนที่เรา manifest อะแล้วเรายังปล่อยให้แบบโลกภายนอกมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนโยน ad ให้เราดูอะทุกคนเคยเห็น ad ใช่ไหมคะ ad เฟซ ad อะไรก็ได้ YouTube อะไรก็ได้ คือเขาก็จะแบบส่งมาใช่ปะแล้วถ้าเราไปเชื่อเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นแล้วเราไม่ได้ react เราปล่อยผ่าน เพราะเรารู้ว่า เออมันไม่ใช่ อันเนี้ยเราไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อเขา เชื่อเขาแล้วกลับมาถามตัวเองเนี่ย ทุกครั้งนะคะ มันคือการที่เรายังไม่ได้เป็นสิ่งนั้น แสดงว่าเราไม่ได้รู้คุณค่าของตัวเองเลยว่า คุณค่าของเราคืออะไร ถูกไหม ถ้าเรา manifest 1 ล้าน แล้วมีคนมาดูถูกเราว่า เอ้ย อะไรมึงแบบไม่ แล้วเราเชื่อ แล้วเราเออ เออว่ะ กูก็มันก็จริงที่เขาพูดเอาละ นี่แหละค่ะคือคำว่าคนที่ไม่รู้คุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่ว่าการรู้คุณค่าของตัวเองเนี่ย คือการที่มึงไปทำผมทำเล็บ ไปออกกำลังกาย ไปทำให้คนอื่นเสียดาย หรือว่าไปพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าสิ่งที่มึงพูดมันผิด อันนี้เนี่ยอีโก้ล้วนๆเลยนะคะ ที่กำลังสั่งคุณให้ทำเนี่ยอีโก้ล้วนๆ เพราะว่า true self นะคะ หรือว่า higher self เนี่ย ไม่มีวันที่เขาจะต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครรู้ ถูกไหมคะ เพราะเขารู้ไง เขารู้อะเขา know อะ I know อะค่ะ ไม่ใช่แบบ I need to prove ไม่ need นะคะ ไม่ต้อง prove อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา manifest อะไรเนี่ย แล้วมีคนมาเดา มีคนมาอะไร หรือว่าเวลาที่เรากำลังทำอะไรใหม่ๆ สักอย่าง แล้วมีคนมาพูดเนี่ย แล้วกูรู้สึกว่ากูจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดมันผิด อีโก้นะจ๊ะ ที่กำลังครอบครองคุณอยู่ ซึ่งเราถามว่าอีโก้เนี่ย มันสามารถทำให้เรา manifest ได้ไหม ก็ได้อะค่ะ แต่เราก็ไม่มีความสุขเนาะ เพราะเรา manifest จากความขาดนะคะ การที่เราใช้อีโก้เป็นตัวนำในการ manifest เนี่ย ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ manifest ได้ทุกอย่างเนี่ย เราก็ไม่รู้สึกดี เราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องหาอะไรมาต่อเรื่อยๆ ไม่จบ ไม่รู้สึกเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เพราะอะไรคะ เพราะเราใช้อีโก้เป็นตัวนำ เพราะอีโก้แปลว่าขาดเนาะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ รู้ตัวเราว่าเราเป็นใคร รู้ true self I am manifest แล้วอะไรก็ตามที่โลกสามมิติพยายามที่จะชี้นำเนี่ย ก็ไม่ต้องเชื่อนะคะ เพราะมันไม่ใช่เรา อะไรที่ไม่ใช่เราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสนใจ ไม่ใช่ไม่สนใจนะทุกคน ผ่านเลย คือนึกออกไหม เหมือนเวลาเราเดินช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ คือมีคนมาโฆษณาเรา แต่เราไม่ได้ เราก็ผ่านใช่ไหม เราไม่ได้ไปเกลียดเขา เราไม่ได้ไปอะไร เราแค่ไม่เอาค่ะ แค่เนี้ย มันง่ายแค่นี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องรักด้วยการเกลียดนะ เราไม่จำเป็นจะต้องรักความสงบแล้วเกลียดสงครามนะคะ เราแค่รักความสงบ เราไม่จำเป็นต้องเกลียดอะไรเพื่อรักอะไร เราไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ว่าใครผิด เพื่อให้เรารู้สึกดีนะคะ เพราะสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่อีโก้บอก เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ มึงแค่ทำตัวมึงอะให้เป็นคนที่มึงอยากจะเป็น แค่นั้นเอง วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ฝึกรู้คุณค่าของตัวเองจากภายในนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีใครหรืออะไรมาสแตมป์ว่าเรามีค่า เพราะเรามีค่าอยู่แล้ว